การเป็นที่หนึ่งในใจของคนครับ คือคุณต้องมีศาสตร์อันหนึ่ง คือการดึงความสนใจของใครก็ได้ในโลกใบนี้ก่อน ไม่งั้นคุณเป็นที่หนึ่งในใจของใครไม่ได้ครับ คือการผลักและการดึง คนจะไม่สนใจคุณเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณดีกับเขาแบบสุดฤทธิ์สุดเดชปฏิบัติพัดวีต่างๆ มันจะมองว่าคุณเป็นของตาย เพราะสมองของเขาไม่รู้สึกว่าคุณมีอะไรที่น่าสนใจ เวลาที่คุณอยากทำให้ใครสนใจเนี่ยจำไว้อะไรก็ตามแต่ที่มันมีความขัดแย้ง สมองจะสนใจ การพูดหวานการเอาใจในบางครั้ง และบางครั้งให้สลับเป็นชินชา บางครั้งตอบเร็ว บางครั้งตอบช้า มีการสลับครับ ซึ่งการสลับแบบนี้ไม่ได้ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณมีคนใหม่นี่ แต่มันทำให้อีกฝ่ายรู้สึกตั้งคำถามว่า เอ๊ะทำไมถึงรับช้า เอ๊ะทำไมถึงรับเร็ว มันทำให้คนหาคำตอบ พอคนหมกมุ่นเกี่ยวกับการหาคำตอบ มันทำให้สมองคิดถึงคุณประมวลผลถึงเรื่องของคุณอยู่ตลอดเวลาครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักนะครับ อยากให้แฟนหลงไหล และต้องการให้แฟนที่อยู่กับคุณเนี่ยนะครับไม่มีอีโก้กับคุณอีกเลยนะครับไม่พยายามเอาชนะคุณอีกเลย ครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตแฟนอีโก้ครับนะจากราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับ คนจะวางอีโก้กับคุณก็ต่อเมื่อเขาเห็นคุณค่าของคุณ คนจะวางอีโก้ก็ต่อเมื่อเขารู้สึกว่าคุณตอบสนองความอยากของเขาได้ คนจะวางอีโก้ก็ต่อเมื่อเขารู้สึกว่าคุณไม่มีใครมาแทนที่คุณได้อีกแล้วนะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าใครอยากได้เนื้อหาเรื่องนี้โดยเฉพาะคนที่อีโก้จัดๆนะครับ มีเทคนิคในการปราบคนอีโก้มากกว่า 27 เทคนิคครับ จากราคาเต็ม 8,900 ครูคมให้โปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้นะครับอยู่ที่ 990 บาทครับ สิทธิพิเศษเฉพาะคนที่ capture คลิปนี้ส่งไปที่ LINE แอดนะครับ